จ้าพี่น้องค่ะ พบพ้อกันยามมื้อค่ำค่ะ ยามค่ำ ช่างกับหัวก็สิขึ้นเฮ็ดงานได้ มันฮ้อนหลายพี่น้อง ลาวขึ้นเฮ็ดงานบ่ได้จ้ะ นี่เด้อจ้ะ พี่หมอดให้เอามาค้ำหม่องนี้ละค่ะเนี่ยจ้ะ เพราะว่าคอนี่มันบ่ตรงเนาะจ้ะ คอมันนั่น เราย่านคอมันนั่น มันบ่มั่นคงค่ะ พี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก้มหัวลงด้วยสิลูก
เปื้อนบ่
ครับ เออ ครับ หล่อๆ งั้นเลยลูก นี่จ้ะ ให้ค้ำนั่นสิจ้ะ ค้ำหูช้างซั่นแล้วว่าพี่น้อง เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งก่อน นี่แหละจ้ะ ที่เราให้ช่างมาเฮ็ด หุ้ย หลังคาก็บ่ทันได้ครบ ค่อยๆ ต่อ ค่อยๆ เสริมไปพี่น้อง นี่ละจ้า นี่ละเด้อ ค่อยๆ เฮ็ดไปให้มันแข็งแรงจ้าพี่น้อง เราก็ย่านมันบ่แข็งแรงเนาะ เราก็เลยได้ให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ดให้จ้ะ ครับผม พี่มิวสวัสดีครับ ไปไสลูก กลับไปค่อยๆ ไป ขับดีๆ แล้วลูก จ้ะ เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง ช่างกับหัวก็สิขึ้นเฮ็ดได้จ้ะ มันฮ้อนหลาย ยามมื้อเว็นก็ได้ จับเหล็กจับหยังบ่ได้เลยค่ะ ก็เลยบอกแกว่า เออ จังซั่นให้แดดร่มลมตกก่อนค่อยเฮ็ด ไปพี่น้อง เอาละค่ะ หม่องนั้นหนึ่งเสาหนึ่งต้น หม่องนี้อีกหนึ่งต้น เอาค่ะ ตะเว็นสิตกภูแล้วจ้ะพี่น้อง แดดเริ่มอ่อนแล้วจ้ะ แต่ว่าก็ยังฮ้อนอ้าวอยู่คือเก่า เฮามาเบิ่งช่างกันพี่น้อง มายืนเบิ่งช่างก่อนจ้ะว่า เอา เบิ่งผ่านโทรศัพท์เอา เบิ่งผ่านนี่เอา บ่กล้าเหลียวเบิ่ง ย้านแสบตา ช่างกับหัวก็สิได้ขึ้นเฮ็ดงาน เสานี่อันเชื่อมจากอันเนี่ยเธอ
เดียวครับ
เชื่อมตัวเดียวแต่
ครับเดี๋ยวตัวที่ว่ามันเสร็จ
อ๋อ นี่ตัวที่มันเสร็จ
ครับ
แล้วเสากลางนี่เชื่อมจากอัน
ต่อไปเต็มครับสาม
สามติ
แล้วก็เว้นเพื่อนนี้
อันนั้นก็สามเตี่ย
เราต้นต่อไปสามมันคือกันกับต้น
เอากับต้นแรกเตี่ย
แล้วก็เว้นเราต่อไปก็คือกันเลยพี่
อ๋อ เตี่ยอ๋ออ๋อ
แต่มันหาต้นเนาะ
เออแม่นมีค่ะมีหาต้นมีหาต้น
สามสองใช่ไหม
อืมจ้ะ ค่อยๆเฮ็ดไปจ้าพี่น้องจ้าอันแล้วก็ย่านมันไปน้ำล้มน้ำหยังเนาะเพราะว่ามันอยู่กลางทุ่งนา ลมมันก็แห้งจ้ะ แล้วย่านมันพับลงสันเด้พี่น้อง กันไว้เนาะพี่น้องเนาะกันมันนั่น ไอ้นั่น
อ้อมคอกคนหัวหาย
<laughs> ล้อมคอกก่อนวัวหายพะนะสร้างเพิ่นว่า
หัวหายแล้วเขาล้อมคอกผมยังนะหัวเสียไปเลย
เอออันนั้นฟ้าวล้อมสนะฟ้าวล้อมเถอะ
เอาไปเลยฮะ
โอ้เสียงสร้างเว้ย มันหาอย่างอีกบ่เป็นสร้าง เธอหาอย่าง
เอาไปกิน
ฮะ
ตัดเลยตัดสามแล้ว
จะมันหาอย่างบ่พี่น้อง ตะเวนกำลังจะตกภู สิตกภูละตะเวนก็ได้ โอ้ยเอาแฮง
มันไม่ได้เอา
ค่ำแล้วว่ามันอันว่ามันสิเย็นขึ้นมันก็บ่เย็นแม่เนาะมันยังเอาอยู่คือเก่าอยู่
ไปนี่ เย็นบอก เมืองไทยมันร้อน
ฮะ
เมืองไทยมันร้อนแม่ที่ขอนแก่นเลย
ก็สิบ่คือกันนั่นติสู <laughs> โจจอยจอย นี่จ้ะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดอีหยังอีบุบัดน่ะ <laughs> สิได้ตีกันกับสร้างได้พี่น้อง เธออย่าไปเคาะใส่ปูนฉันนะเดี๋ยวปูนฉันแตก
โอ้ย หนาตั้ง20 เซน
กระซาม
แตกง่ายโหเลยที่ว่านั่น เดี๋ยวต้องนั่นมาให้ยังดีมั้ยเนาะ ต้องที่แขกมายังลงยังดีมั้ย
ย่านแต่เขาไปเฮ็ดปูนเจ้าของแตกพี่น้อง เออ เธอเคาะปลายมันอีกนิดนึง โอ้ย มีการมาสั่งเขาพร้อมหมดเด้อพี่น้อง ปานเฮ็ดเป็นเด้
ปานเจ้าของเฮ็ดเป็นเด้
ปานเจ้าของเฮ็ดเป็นเด้อเนี่ย เคาะปลายมันอีกนิดนึงหมดแล้ว เออ นั่นน่ะ โบ้ย เออ นั่นน่ะ พูดแล้ว
น้องเจ้ามันไหลไปเข้าวัดเนี่ย
กะซ้ำ อ๋อ พี่น้องมันสิให้ ปานเจ้าของเฮ็ดเป็นได้บ่ ไปสั่งช่างอะ <laughs> มายืนให้กำลังใจช่างหรือว่าให้มาจ่มให้ช่างบ่รู้ล่ะพี่น้อง เบิ่งมันสิฮ้ายให้เปียง
บอกเพิ่นว่าขอจะคนได้เป็นลมให้บาดนะ
ฮะ
ขอจะคนได้เป็นลมให้นะ เป็นลมนะ
ฮ้อนแฮง ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย ช่างมันก็สิเป็นลม เพราะมันยามมื้อเว็นบ่เฮ็ดเลย มันไปนอนลี้อยู่ใต้ศาลาน้อยกว่า มันฮ้อนหลาย อาจ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ให้ช่างเขาเฮ็ดงานจ้ะ ไปเกะกะเขา เขาสิฮ้ายเอา ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปาย FC น้องปอมแปม น้องออมแอม น้องมะนะ น้องสุสายใย แล้วก็ FC ของศิลปินทุกๆท่านในทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ขอบคุณ FC คำม่วนเพชรบ้านแพง ที่ลืมบ่ได้เลยคือ ที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวของคำม่วนจ้า ขอบคุณบอสโจ ซอนุช ยาสุภาพ ปามนาดค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า แล้วก็นาชูที่คอยแนะนำการเฮ็ด YouTube จ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้า ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆยิ่งๆขึ้นไปจ้าพี่น้องจ้า พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีค่ะ